สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภา สิงห์แก้ว คณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกภาษาไทย ตอนนี้กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนศรีพฤกษา จะมานำเสนอสื่อการสอนที่มีชื่อว่า จับเวลาราชาศัพท์ ซึ่งมีวิธีการเล่นดังนี้ ครูให้นักเรียนนะคะนำโต๊ะมาวางหน้าชั้นเรียนจำนวนสองโต๊ะ จากนั้นคว่ำบัตรคำราชาศัพท์หมวดอวัยวะไว้บนโต๊ะ โต๊ะละห้าคำ ฝั่งหนึ่งจะเป็นคำราชาศัพท์ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคำสามัญค่ะ จากนั้นครูจะสุ่มนักเรียนจำนวนสิบคนนะคะ โดยการรันตัวเลขและให้นักเรียนที่ครูสุ่มจำนวนสิบคนนั้น จับคู่กันเพื่อเล่นเกม จับเวลาราชาศัพท์ โดยที่ให้คู่แรกยืนโต๊ะละคนนะคะ และเปิดคำที่คว่ำอยู่ทีละคำ จนกว่าจะเจอคำราชาศัพท์และคำสามัญตรงกัน ส่วนบัตรที่นักเรียนเปิดขึ้นมาแล้ว ไม่ตรงกันนะคะ ให้นักเรียนคว่ำลงไปเหมือนเดิม แล้วก็เปิดบัตรใหม่ จนกว่าจะเจอคำที่เหมือนกันนะคะ ทำวนไปจนครบสิบคำ เมื่อคู่แรกเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้คู่ที่สองและสามเล่นเกมตามลำดับจนครบห้าคู่ คู่ไหนทำเวลาได้น้อยสุด คู่นั้นจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไปค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ